สิ่งที่ครูกำเนิดเกิดเป็นครูพี่พรหรือเพจเปลี่ยนความคิดพิชิตเงินล้านเพจนี้ไม่ได้มาเล่นๆเพจนี้มาจากตัวครูเองที่เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนมุมมองแล้วพิชิตเงินล้านแรกแล้วเป็นไงคะตอนนี้บอกแล้วว่า100 ล้านไม่ต้องพูดกับครู นะคะ ครูถึงบอกว่า เราอะค่ะตั้งชื่อเพจตามตัวเราเพราะเราตั้งใจจะไลฟ์ในเพจเป็นตัวเรา 100% ครูไปเรียน NLP หมดไปครึ่งล้านค่ะนะคะจูนจิตอย่างเงี้ยค่ะกดแรงดึงดูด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 อย่างเงี้ยค่ะเข้าใจไหมกดจักรวาลนะคะหมดไปครึ่งล้านนะคะแล้วอยากมานำเหนอในเพจค่ะฟรี สอนขายออนไลน์ฟรียอดขายทะลุพันไปแล้วจูๆนะคะ จะบอกว่า เอาเคล็ดลับเอาความสำเร็จ เอาสิ่งที่เราทำอะค่ะมาสร้างแรงบันดาลใจเฉยๆเป็นหนี้30 ล้านแล้วยังไงคะผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะในร่างกายอีชั้นเส้นเลือดใหญ่หัวใจฉีกขาด น้ำท่วมปอดหัวใจโตลิ้นหัวใจรั่ว4 ลิ้นเนื้องอก9 ก้อนผ่าตัดหรือยังผ่าตัดแล้วค่ะผ่าตัดก้อนเนื้อแล้วทั้งที่ขาหนีบนะคะแต่หาไม่เจอนะแล้วก็ผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะก็คือเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนเส้นเลือดใหญ่นะคะ ตัดต่อเปลี่ยนเส้นเลือดใหญ่แต่ลิ้นมันเสียหมดเลย4 ลิ้นเปิดปิดไม่ได้แล้วมันเป็น อะไรสักอย่างบางๆไม่สามารถที่จะเอาลิ้นเทียมไปเย็บได้จึงต้องทำการซ่อมได้อย่างเดียวนะคะเย็บซ่อมได้อย่างเดียวทั้ง4ลิ้นเลยนะเพราะฉะนั้นเลือดที่มันจะสูบฉีดเข้าไปบนสมองอะค่ะมันจึงทำให้ครูค่ะสายตามองแทบไม่เห็นหายใจไม่ออกจุกอยู่ตรงนี้ใช้ปากหายใจนะคะจมูกทำงานแทบไม่ได้ไม่ได้รับกลิ่นแล้วก็หายใจไม่ได้นะคะ พอผ่าเสร็จอะค่ะ หมอเขาก็เห็นหน้างานนะคะว่าไม่สามารถที่จะ ใส่ลิ้นได้คือตอนที่ดูจากภาพเอ็กซเรย์หรือภาพคอมพิวเตอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหมอคาดว่าจะได้แต่พอผ่ามาจริงๆแล้วอะค่ะลิ้นทั้งสี่ลิ้นมันเสียหมดเลยก็เลยซ่อมนะคะเพราะฉะนั้นนั่นแหละค่ะดิฉันนะคะก็ผ่าตัดเปลี่ยนเส้นเลือดใหญ่หัวใจฉีกขาดแต่บังเอิญว่าอยู่มาได้แค่ประมาณ2 ปีนะคะน่าจะประมาณ2 หรือ 3 ปีทำงานหนักมากเหมือนเดิมวัวตายควายล้มเหมือนเดิมมีลูกน้อง100 กว่าคนกลับไปทำงานเหมือนเดิมฉีกรอบ2ค่ะหมอรีบส่งตัวไวมากในวันนั้นเลยเพราะตอนนั้นหายใจไม่ได้แล้วนะคะหมอก็ส่งตัวปรากฏว่าผ่ารอบ2ไม่ได้ค่ะนะคะหมอบอกว่าอ่ะไปพักผ่อนสบายสบายสบายใจสบายใจไปเที่ยวไปเลย3 เดือน 4 เดือนนี่คือไปเที่ยวเลยให้ขี้เกียจไม่ต้องทำงานไม่ต้องคิดไม่ต้องเจอใครแบบให้ไปแบบมีความสุขสบายๆแบบนี้ค่ะ แต่ผ่าไม่ได้นะคะนั่นคือผ่าไม่ได้เราก็รู้แล้วนะคะจากวันนั้นถึงวันนี้ที่บอกว่าผ่าไม่ได้เข้าปีที่8แล้วค่ะนะคะเข้าปีที่8กินยาไหมไม่กินค่ะทีนี้ก็อย่างที่บอกค่ะ ครูก็ดูแลตัวเองด้วยสิ่งที่ครูผลิตนะคะครูก็ศึกษาจากตัวเองนะคะจนมีสินค้าจนโด่งดังมาถึงทุกวันนี้ละค่ะเอาเป็นว่าสรุปแบบนี้ก็แล้วกันนะคะใครอยากรู้รายละเอียดว่าครูเป็นใครทำอะไรสินค้าครูคืออะไรสามารถสอบถามพี่น้องได้หรือว่า search ไปใน Google ดังทุกช่องทาง